เวลาเราพูดถึงการควบคุมป้องกันโรคของฟาร์มเนี่ยจริงๆมันเริ่มในส่วนของ Boehringer Ingelheim เนี่ยเรามี 3 ปัจจัยหลักก็คือ prevent infection ก็คือเรื่องของ biosecurity การสร้างภูมิคุ้มกัน จากตัววัคซีน แล้วก็ควบคุมเรื่องของระบบเรื่องของสุขศาสตร์ภายในฟาร์ม แต่ส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราพูดถึงจุดแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ prevent infection หรือว่าเรื่องของ biosecurity เนี่ยสำคัญ เพราะว่าเราจะต้องพยายามป้องกันไม่ให้มีการนำเชื้อโรคจากภายนอกเข้าสู่ภายในฟาร์มนั้นนี่คือความสำคัญของเรื่องของระบบการป้องกันโรคครับ ในส่วนของฟาร์ม Biosecurity เนี่ยเรามีความสำคัญในการป้องกันโรคไม่ให้เอาโรคจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในดังนั้นเวลาปกติแล้วเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือ external biosecurity อันนี้ก็คือไม่ให้เอาโรคจากภายนอกเข้ามาสู่ภายใน ส่วนที่ 2 ก็คือ internal biosecurity ซึ่งก็คือเป็นเรื่องของการจัดการ pig flow การจัดการ staff flow หรือว่าในเรื่องของสุขศาสตร์การล้างพักเล้าต่างๆ เราสามารถใช้ได้กับในทุกโรคครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เรามีโรคที่มันไม่มีวัคซีนป้องกันอย่างที่เราได้ยินกันอยู่แล้วในสื่อปัจจุบันก็คือในเรื่องของ ASF ในสุกรเนี่ยอันนี้เนี่ยทำให้ตัวเรื่องของระบบป้องกันโรคนะครับหรือว่าเรื่องของสุขศาสตร์เนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆครับ ในส่วนของตัว ASF ในสุกรเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีตัววัคซีนป้องกันดังนั้นเนี่ยทางตัวของ Boehringer Ingelheim เนี่ยเราก็เลยมองว่าเรื่องของการประเมินความเสี่ยง เรื่องของ external biosecurity เนี่ยมีความสำคัญมากๆ ดังนั้นเราจึงมีตัว Combat ASF ซึ่งเป็น Application ให้ทางฟาร์มเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการประเมินความเสี่ยงทั้งสิ้น 6 หมวดด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับระบบป้องกันโรคภายนอก หมวดแรกเนี่ยที่เกี่ยวข้องก็คือตัวหมูเอง เป็นตัวจุดแรกที่จะสามารถนำโรคมาสู่ฟาร์มได้นะครับ ส่วนที่ 2 เองเนี่ยก็คือเรื่องของ transportation หรือเรื่องของการขนส่ง รถขนส่งเนี่ยมีความสำคัญมากๆ ในการที่จะนำพาเชื้อต่างๆเนี่ยไปจากจุดฟาร์มที่มีการเกิดโรคแล้วเข้าไปสู่ฟาร์มที่ยังปลอดโรคอยู่ดังนั้น checklist ที่ 2 ที่เราทำเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบการขนส่ง ส่วนที่3เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดการ ซึ่งเราทราบว่าการจัดการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการขายหรือกระบวนการขนส่ง รวมถึงเรื่องของการจัดการเรื่องของบุคลากรในการอาบน้ำเข้าฟาร์ม ซึ่งเดี๋ยวจะโยงไปในส่วนหัวข้อถัดไปเนี่ยก็เป็นหัวข้อที่สำคัญในการที่จะมี checklist ตัวนี้ หัวข้อที่ 4 ก็คือในเรื่องของตัวบุคคลเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะผ่านเข้าออกฟาร์มเนี่ยต้องมีการอาบน้ำเข้าฟาร์ม หรือมีการพักโรคก่อนที่จะเข้ามาสู่ในฟาร์ม ดังนั้นก็เป็นอีกหมวดหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ในส่วนของหัวข้อที่5เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวอาหาร แล้วก็ตัววัตถุดิบที่เราจะนำเข้ามาใช้ในฟาร์ม ก็ต้องมาจากแหล่งที่ เชื่อถือได้มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของอาหารและวัตถุดิบเอง ก็ยังเป็นตัว checklist ที่เรานำมาใช้ในข้อที่ 5 แล้วในส่วนของหัวข้อสุดท้ายในเกี่ยวกับ external biosecurity เนี่ยก็คือเรื่องของ location ที่ตั้งของฟาร์ม อย่างที่เราทราบครับว่าเราเองเนี่ยต้องรู้ว่าพื้นที่ของฟาร์มที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในพื้นที่หนาแน่นไหม หรืออยู่ในจังหวัดหรือเมืองที่มันมีโรคระบาดนี้อยู่หรือเปล่า เพื่อที่ว่าเราก็ได้มาวางแผนในการควบคุมป้องกัน แน่นอนครับ location เราคงไม่สามารถบอกเจ้าของฟาร์มได้ว่า คุณจะต้องย้ายฟาร์มหนีหรือไปสร้างฟาร์มใหม่ แต่สิ่งที่คุณรู้เนี่ยถ้าคุณมีความเสี่ยง คุณก็ต้องไปเติมข้อ 4 5 6 หรือว่าเป็นข้อ 1 2 3เนี่ยให้มันดีก่อน ในส่วนของตัว Combat ASF เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทาง Boehringer Ingelheim ต้องการนำมาเนี่ยเป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเราสามารถโหลดมาใช้งานได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่าในส่วนของ Android แล้วก็เป็นคำถามที่ง่ายๆนะครับ อย่างที่เราบอกไปแล้ว 6 หมวดเนี่ย หมวดละไม่เกิน 7 ข้อ รวมทั้งสิ้นแล้วมีอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 40 ข้อเท่านั้นเอง ดังนั้นเราสามารถใช้งานได้ง่าย ทุกครั้งที่เราทำประเมินในแต่ละหมวดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะให้เป็นเกเป็นภาพของมิเตอร์นะครับที่เป็นสีออกมาประเมินความเสี่ยงว่าเสี่ยงมากก็จะเป็นสีแดงนะครับ เสี่ยงกลางก็เป็นสีเหลือง เสี่ยงน้อยหน่อยนะครับก็จะเป็นสีเขียว ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราทำประเมินเนี่ยเราก็จะเห็นผลออกมาทันทีว่าฟาร์มของท่านเนี่ยอยู่ในสถานะไหน ในอีก 1 เดือนข้างหน้า 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขแล้วเนี่ยเรามาทำการประเมินใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นการพัฒนาได้นะครับ